ผู้หญิงคนนี้เชื่อว่าความมั่นใจคือสิ่งที่ดี
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไป
เธอตัดสินใจเติมเต็มความมั่นใจด้วยการศัลยกรรมหน้าอก
แต่หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเธอมองกระจก เธอกลับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำไป มันใช่หรือเปล่า
เธอรู้สึกว่าหน้าอกของเธอมีขนาดใหญ่เกินไป อยากแก้เลยหาข้อมูลจนมาเจอ Jarem Clinic
หมอหลุยมีเคสที่เข้ามาแก้เยอะมาก หน้าอกสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย หรือเราจะยังมีหวัง หมอคะ เคสแก้อย่างของหนูเนี่ยจะสามารถแก้ให้ดีได้ใช่ไหมคะ
เคสแก้ต้องดูหลายมิติครับ เราต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและความมั่นใจของคนไข้ไปพร้อมกัน สบายใจได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกไม่เท่ากัน แข็งผิดรูปหรืออกแฝด ไม่ว่าเคสไหน คุณหมอก็เจอมาแล้วทั้งนั้น คลินิก มีห้องผ่าตัดมาตรฐานระดับโรงพยาบาล พร้อมวิสัญญีแพทย์ เครื่องมือปลอดภัย มั่นใจทุกขั้นตอน
จะผ่านไปกี่ปี เธอก็ยังยิ้มได้ทุกวัน ไม่ใช่แค่เพราะหน้าอกเปลี่ยน แต่เพราะชีวิตเธอกลับมามั่นใจอีกครั้ง
Jarem Clinic อกชิด ร่องชัด นมจัดทรงได้